เชิญนะครับทุกท่านเลย
ได้แล้วเอวี่
ให้โค้งมาเลยว่าน้องต้องเดินโค้งเข้ารถ โค้งเข้ามา
เปิดท้ายหน่อยค่ะ
จับมืออย่างเดียวเราไปถ่ายรูปแล้วถ่ายเยอะแยะ แย่ หนูนาอย่าแย่บ่อยเดี๋ยวเขาจะเป็นหนัก วันนี้หัวใจจะวายนะ หัวใจวายได้
นะคะที่ส่งขอบคุณนะคะ หาหนู เอเอจับเอเพราะว่าต้องเอาดอกไม้กลับเอก็ไปส่งถึงบ้านเลย
เราน่ารัก
มันเยอะไงของมันเยอะ
แอดทั้งหลายอ่ะ แอดทั้งหลายอ่ะ
ไปทางไหนส่งไหม
ไปทางไหน บ้านนะ
ไม่รู้สวัสดีค่ะพ่อ
ตกล่องตกล่องเธอ
อันครับ
เพราะว่าลาล่าพุ่งแดดส่อง
ตามสบายนะคะบ๊ายบายนะโบ
สวัสดีค่ะ อ่านให้แม่
ถ่ายหนัง เขาทะเลาะกันอ่ะ เขาทะเลาะกัน
อันบอกว่าในเครื่องแบบรถไฟจ้ะคุณเล่น
พี่แต่งตัวแบบนี้ขึ้นรถไม่ได้ คุณฟิงกระดิ่งแมวเลยนะเขาทะเลาะกัน
ใช่ ดูแต่งตัวสิ อย่าพูดใจบาง ใจบาง เชี่ยที่ร้องอ่ะมันร้อง
บายบาย เอ้า
เอาหมายทะเบียนรถไว้แล้ว
เรียกแก๊ปจะมีถ่ายทะเบียนรถด้วยเหรอ
พ่อจะทิ้งแม่แล้ว เออ ยังไม่ไปรีบไปถ้าจะไม่ขายรีบไป หายแล้ว
แถวห้าครั้งแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วเดือนหน้าไม่เจอกันนานนะ สบายใจไหม
บอกว่ายืมมือเลย
มือเทียบเลยไม่เป็นไร ไม่เคยเจอเลยอันเลย
ทีเดียวไม่กลับละ
แม่แม่แม่บอกว่าเอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ยถ่ายเยอะเลยนะพอไม่เคยถ่ายตรงนี้
ถ่ายเยอะเลย
เสียถ่ายหมด
อันนี้อันนี้ดาราท่านหนึ่งค่ะเขาเดินทางกลับบ้านบ้านเกิดเมืองนอน เพราะพวกแก ดาราท่าน
ดารา